ที่ตลาดสามชุก ข้างกับแม่น้ำท่าจีน ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดเมืองเก่า เหมือนกับเป็นบ้านคนจีนสมัยก่อน คล้ายๆกับลักษณะเอกลักษณ์ของ เมืองเชียงคานอะไรทำนองนี้นะ ตลาดสามชุกเล่ากันว่าได้รับรางวัลดีเด่นในโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกประจำปี 2552 จากองค์การยูเนสโก ตลาดสามชุกเป็นชุมชนของชาวจีนเก่าแก่ที่ยังคงสภาพบ้านเรือนและตลาดแบบดั้งเดิมอยู่ สิ่งที่น่าสนใจที่นี่ก็ได้แก่พวกอาคารพิพิธภัณฑ์ขุนจำนง เป็นอาคารไม้โบราณ3ชั้น เป็นแหล่งรวบรวมภาพถ่าย และวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยก่อน อีกเช่นเดิมได้เวลาอันสมควรแล้ว คณะของพวกเราก็เดินทางไปชมบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ ที่อยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวช ซึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2538 พระท่านบรรหารศิลปอาชาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น ได้พัฒนาบึงฉวากขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ 50 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่นี่ก็เป็นที่มาของชื่อบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ และสถานที่ตรงนี้ก็มีการแสดงพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ รวมถึงพันธุ์ปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็ม ปลาสวยงามและปลาหายาก ตลอดทั้งฟาร์มจระเข้ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของคนในท้องถิ่นหรือของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ มีนักท่องเที่ยวไปเยอะแยะไปชมปลาแสดงพันธุ์ปลาต่างๆ แต่ช่วงที่เราไปเป็นเวลาเกือบจะ6 โมงเขาจะปิดแล้ว ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีผู้คนมากนัก เราก็ได้เข้าไปชมบริเวณที่เขาแสดงพันธุ์ปลาชนิดต่างๆ ก็ได้ถ่ายภาพมาให้ท่านชมเป็นบางตู้บางส่วนก็ขอให้ท่านเลือกชมได้ตามอัธยาศัย
ตอบได้ไหม
อย่างไรเสียก็คิดสมมติเอาซะว่าอยู่ในทะเล มองสิมองทะเลเราจะเห็นปลาหลากหลายมาก
มันตื่น อยู่ร่ำไป ทะเล หัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเขาไว้ ดูสิเป็นไปได้ ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลครวน น้ำหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝัน ปลุกฉันรันจวน ใจ รักจึงเรรวน มีค ยจะหลับเหมือนกับทะเล
ปลาชะโดปลาชะโด
มองสิมองทะเล เห็นลมคลื่นเฮจูบหิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหินดัง คลื่นคลื่น ทะเล ไม่เคยหลับไหล ใครตอบได้ไหม ไฉนจึงตื่น บางครั้งยังสะอื้น ทะเลมันตื่นอยู่ร่ำไป ทะเลหัวใจของเรา แฝงเอารักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลครวน ยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝัน ปลุกฉันรันจวน ใจ รักจึงเรรวน มิเคยจะหลับเหมือนกับทะเล
โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเพคา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมี สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริง แต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน
สถานที่เดียวกันบริเวณถัดๆไปอีก ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นฟาร์มที่เลี้ยงจระเข้มีจระเข้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมมากมาย เราก็ผ่านไปชมจะพบจระเข้ขึ้นมา ตากแดดอยู่บนสนามหญ้ามากมายนะฮะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่
หากถามเธอตรงๆว่าเธอรักเหตุใดใครตอบได้ไหมเหตุใดรักยั่งยืน
เรามองเห็นเต่าตัวหนึ่งรู้สึกนายแน่มาก
เหตุใดจึงรักร้าว หวานเป็นของคืนตอบกันทั้งวันคืนอื่นๆอีกมากมาย
<laughs> เต่าตัวนี้ใจกล้าเหลือเกินฮะ โชคดีที่ไม่งับกึ๊บลงมา
เด็กนี้ไม่ยอมเรียนโดดเรียนเพราะเหตุใดลองตอบกันไหม เด็กไปเพราะใจเบ่งแม่ให้ไปขายของครูสอนไม่ดีเองเด็กรักเป็นนักเลงอื่นๆอีกมากมายอื่นๆอีกมากมายอีกมากมาย มากมายที่ไม่รู้ อาจจะจริง เราเห็นอยู่เพื่อใจไว้